นี้พระเอกได้ดาวรุ่ง วัยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดปีครับ
สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม
กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคนเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย
ใส่วันดีสิบสี่กุมภานางจำน้องเจอจ้าได้ถึงน้องไม่มาไอสยามขึ้นบนทางเหวนางคุยกันคือวันหัวตักที่บักนี้ปรางนางจำได้หรือว่าลืมละบ่ซาคือได้บ่ละวันนั้นเมื่อไทย
หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงหวานรักว่าเล่นอายจงจิตของพี่สบายจงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายหมายจันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิพ้นจองจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน
ให้สิ่งที่ดีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่สมความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันนี้ขอฉักและเจ้าจงคืนมา
ขึ้นมาบ้านเฮือนสัตว์ตอนเก่าคอมเมนต์เจ้าไอ้ขึ้นเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนางให้ขึ้นพ่อคนส่งเดินนางกันเจ้าหวังเมื่อใจไอ้ส่งขึ้นเดินน้อง ให้ส่งขึ้นเดินนางน้อง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มันมวนกองน้ำหนองมานะน้องตนามก่อนกันละกันครับ
เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึกเสียหลักโซซัดโซเซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเปโดยไม่ได้อะไร
บอกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นดังย้ำทางหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไฟฝัน พักเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้งาน ก็โกความฝัน เรียกขวัญกับคืนหัวใจ
ต้องปณิธานไว้บอกหัวใจคักแน่หลังจับเป็นแล้วผู้แพ้มาแล้วยับเยินสาวใดเอิญสิเมินใส่เลยป่าคนหัว ใจมานยาอย่าหน้าอย่ามายุ่ง
มุ่งสู่งานลูกเดียวไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใดผู้หญิงในเมืองไทยขอวินัยแต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจเหยียดยัน แต่เป็นการป้องกัน ตัวรักเรารักซ้ำรอย
จะตากตำทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาสำออยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าได้ถอยไปคิดถึงคนใจดำ
เตือนใจย้ำให้ทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแท้ก็นั้นแน่นอนยามเดือดร้อนได้นอนบนดุนตาขอเวลาเศร้าพักหลักจ๋าอย่ามาไกล
ขอพักใจนิ่งไม่ใช่ยิงต่อผู้หญิงดอกนะเอา แต่เพราะกลัวมายาจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิมพาหัวใจคมคืนจำศีลพาชีวิตปิดเทอมหากท้อเมื่อไรจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจชั่วคราวเอ้า
ทำงานเจ้าหาเงินตั้งต้นไม้ความผิดใจจากเจ้าเจ้านั้นผู้รับลวงน้ำตาลวงจนเคยควงดำสาวขอทำงานในเรื่องเขา เรื่องผู้สาวที่โซไว้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยกันแล้วกันนะคะ
กับโครงการดาวรุ่งขึ้นรุ่นใหม่นะครับน้องขวัญน้องมานะ น้องต้นน้ำและน้องยูโรนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องครับเป็นต้นกล้าใหม่นะครับของสาวน้อยแม่เขาเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณท่านเจ้าภาพทุกๆท่านนะครับ มาเมืองชัยภูมิแล้ว ขันบ่พอศิลปินผู้นี้